ว่า
น้องมาทำอะไรคะ
หน้าเสือสีขาว
วัคซีนอะไรคะ วัคซีนอะไร โควิดใช่ไหม ป้องกันโควิด
แล้วสีเคยครับ
เข็มไหนคะ
สอครับ
โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอ้โห ป่าน้องเข้าไปเลยนะคะ มานั่งตรงนี้น้อง นั่งตรงนี้ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับถอดเสื้อ เดี๋ยวให้คุณหมอถอดเสื้อก่อนนะ
เข็มสองครับ
เออ แม่ถ่ายให้ดูเนี่ย เก่งมากเลย หันหน้ามองแม่ค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ใช่ครับ โอ้โห เก่งเลยนี่เห็นไหม มองแม่ค่ะ มองแม่ค่ะ มองแม่ นิดนึง น้องฉีดแล้วไง มองแม่ค่ะ ไม่ต้องมองคุณหมอลูก จิ๊ดเดียว มองแม่ค่ะ มองแม่ อ้าว เก่งจังเลย โอ้โห สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหมคะ
สุดยอดครับ
เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาสองมือสิเลย ป่ะ ออกไปได้แล้ว คุณอลัน
ยอดเยี่ยมครับ
สุดยอดไหม หายเจ็บหรือยัง
หายเจ็บแล้วครับ
โอเค ค่ะ
สี่ยาเสือครับ
ทำอะไรนั่งรอน้องใช่ไหม
หน้ารอนี้ครับ
อ๋อ ฉีดยาเสร็จเรากลับบ้านเลยเนาะ
ครับ
โอเค